ข่าวนี้เนี่ยอย่างกับหนังกำเนิดพิภพวานรยังไงอย่างนั้น ล่าสุดเนี่ยรถบรรทุกขนลิงทดลองเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวงระหว่างรัฐหมายเลข 59 ในมิสซิสซิปปีทำให้กลุ่มลิงทดลองเนี่ยหลุดหนีออกมาสู่โลกภายนอก กรมตำรวจเมืองแจสเปอร์ได้ออกมาโพสต์ภาพและรายงานเรื่องนี้ว่า กลุ่มลิงทดลองเหล่านี้ถูกบรรทุกมาจากมหาวิทยาลัยทูเลนในนิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนา ซึ่งพวกมันเนี่ยติดเชื้อไวรัสหลายชนิดอย่างไวรัสตับอักเสบซีและก็โควิด -19 ฉะนั้นมันอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพของมนุษย์ได้ นอกจากนี้กรมตำรวจยังออกมาเตือนอีกว่า ลิงเหล่านี้มีน้ำหนักประมาณ 18 กิโลกรัม มีพฤติกรรมก้าวร้าวต่อมนุษย์ และต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลในการจับหรือจัดการ จนมาถึงตอนนี้ก็มีรายงานอัปเดตว่า เจ้าหน้าที่สามารถกำจัดลิงทดลองที่หลุดไปได้แล้ว เหลือเพียงตัวเดียวที่ยังหลบหนีอยู่ อย่างไรก็ดี ตัวแทนของทางมหาวิทยาลัยทูเลนเนี่ยออกแถลงการให้ความอุ่นใจกับประชาชนแล้วนะ พวกเขาบอกว่าลิงทดลองดังกล่าวไม่ได้มาจากมหาวิทยาลัย และไม่มีการติดเชื้อด้วย แต่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะประสานงานร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อช่วยเหลือในเวลาต่อไป